วันจักรีเนี่ยตรงกับวันที่ 6 เมษายน เนื่องจากว่า 6 เมษายนปี 2325 เนี่ยนะครับ มีการปราบดาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นเป็นรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากนั้น 21 เมษายนปีเดียวกันเนี่ยจึงมีการตั้งศาลหลักเมือง วันตั้งศาลหลักเมืองจึงนับเป็นวันสถาปนากรุงเทพมหานคร
อืม
ซึ่งปีนี้กรุงเทพมหานครอายุ 242 ปี
ค่ะ
เพราะนั้นแยกกันนะครับ วันจักรีคือวันปราบดาภิเษก วันสถาปนากรุงเทพคือวันตั้งศาลหลักเมือง
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับ
อ่า
นะ
งั้นตั้งศาลหลักเมืองก่อน
เออ
ตั้งศาลหลักเมืองทีหลัง
ค่ะ
อย่างเงี้
เอาอย่างไรอีกที
ยพอ
งง
ในกรุงธนบุรีมีจลาจลข้างในไม่มีผู้สั่งการสั่งงานอะไรได้ เนื่องจากว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยตามข้อมูลทางวิชาการก็บอกว่าทรงมีพระการวิปลาสฟั่นเฟือนเนี่ยนะครับมันก็เกิดว่าเอ๊ะใครจะเป็นคนสั่งการจนทำให้เจ้าพระยาจักรี
ครับ
ซึ่งขณะนั้นยกทัพไปอยู่ที่เขมรเนี่ยไปปราบปรามเรื่องชายแดนที่เขมรเนี่ยก็ยกทัพกลับมานะครับ แล้วก็ได้สำเร็จโทษพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็ว่าราชการต่างๆ จนเข้าที่เรียบร้อยเนี่ยก็คิดว่าควรจะต้องย้ายที่ตั้งเมืองหลวงนะครับ
ครับ
เพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยามันเซาะตลิ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ติดวัดหัวท้าย วัดหนึ่งก็คือวัดแจ้ง อีกวัดหนึ่งคือวัดท้ายตลาด ปัจจุบันวัดแจ้งคือวัดอรุณราชวรารามวัดท้ายตลาดคือวัดโมลีโลกยารามทำให้ขยายวังไม่ได้ขยายเมืองก็ลำบาก
ครับ
ท่านก็เลยมองมาฝั่งตรงข้ามนะครับ พบว่าพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ เหมาะแก่การสร้างกรุงใหม่
ครับ
นะครับ ก็เลย มาขอที่ เพราะตรงนั้นเป็นชุมชนชาวจีน
ค่ะ
เนี่ยที่ตั้งพระบรมมหาราชวังในปัจจุบันเนี่ยเดิมเป็นหมู่บ้านชาวจีน
โอ้ครับ
ที่อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นกรุงศรีอยุธยาละ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยโอ้
ใช่ครับ เมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้อพยพกันไปอยู่อยุธยาทั้งหมดเขาก็ตั้งตรงนี้เพราะว่าเรือเข้าแม่น้ำมามันต้องมาพักตรงบางกอกก่อนแล้วกว่าจะเข้าไปที่อยุธยา
ครับ ตรงนี้ อืม
อืม
อ่า
มันก็เลยมีชุมชนชาวจีนอยู่ก่อน
ครับ
ท่านก็ให้คนมาเจรจาขอที่แล้วก็ให้ชาวจีนตรงนี้ไปอยู่ที่สำเพ็ง
อื
อ๋อ
นะครับ
ม
อ่า
ปัจจุบันนี้ตรงสำเพ็งจึงเป็นชุมชนชาวจีนและขยายมาที่เยาวราชขยายมาที่ตลาดน้อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็สร้างพระราชวังชั่วคราวเป็นอาคารม้งอาคารไม้นะครับสร้างวัดพระแก้วนะครับแล้วก็ทำพิธีปราบดาภิเษก
อืม
ในวันที่ 6 เมษายน 2325
2325 ครับอืม
อืม
โอเค
2325 นะครับแล้วพอถึง
ค่ะ
21 เมษายนนะปีเดียวกันคือถัดมาอีกไม่กี่วันเนี้ยก็ทำพิธียก
ครับ อืมอืมครับ
เสาหลักเมือง
ศาลหลักเสาหลักหนึ่งอืมครับ
นะครับเพื่อให้แผ่นดินมันเป็นมงคลนะครับ
อืม
มีวัดพระแก้วเป็นวัดประจำแผ่นดิน มีศาลหลักเมือง มีโบสถ์พราหมณ์ตรงเสาชิงช้า นะครับ
อืม
อันเนี้ยแล้วก็มีกำแพงเมืองค่อยๆทยอยสร้างกำแพงเมืองสร้างป้อมปราการ14ป้อมเพื่อให้คนเนี่ยที่ไปหลบข้าศึกอยู่ตามป่าตามดงเนี่ยเริ่มมั่นใจว่าจะมาอยู่ในบ้านเมืองใหม่อย่างปลอดภัยผาสุกเนี่ยก็อพยพมาอยู่นะครับคือพยายามทำกรุงเทพให้เหมือนอยุธยา
ครับ
เป็นเมืองที่มีกำแพงขนาดใหญ่มีป้อมขนาดใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันมันเหลืออยู่แค่2ป้อมนะครับ
พระอาทิตย์หนึ่งป้อม
พระอาทิตย์กับมหาการตรงแยกผ่านฟ้า
มหาการอยู่ตรงผ่านฟ้า
ครับเนี่ยป้อมมหาการตรงแยกผ่านฟ้า
ครับ อ่า
ค่ะ
นะครับนี่ป้อมพระอาทิตย์อยู่ตรงถนนพระอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ป้อมพระอาทิตย์ที่ติดแม่น้ำป้อมมหาการนี่ไม่ติดใช่ไหมนี่คือ
ติดแม่น้ำ
เป็นแสนแสบ
เป็นเหมือนกับมาข้างหลังไหม
อยู่ฝั่งตะวันออกติดบกติดคลองครับ
อ่า ติดคลอง
คลองบางลำพู
อืม
อืม
คลองบางลำพูก็ใช้เป็นคูเมือง
อ่า
อืม
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นนะต้นคลองที่ลงสู่แม่น้ำและคลองบางลำพูพอถึงป้อมมหาการนี่เป็นคลององอ่างนะครับปลายคลองนี่เป็นคลองวัดเชิงเลนหรือวัดตีนเลน
อืม แต่ก็เชื่อมหมดใช่ไหมคะ
ตรง บพิตรพิมุขแต่เป็นคลองเดียวกัน
อื
อ่
ม
<laughs> นะ
า
ค่ะ
ทำหน้าที่โอบเมืองเป็นคูเมืองนะครับพอเป็นคูเมืองแล้วก็จะเป็นลานที่ว่างเรียกว่าชานพระนครแล้วก็จะเป็นกำแพงเมืองกับป้อมที่เห็นในภาพเมื่อกี้นี้
ค่ะ
อืม
นะฮะ ทีนี้พอปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วเนี่ยก็เริ่ม นับหนึ่งของราชวงศ์จักรี
ครับ
วันที่6เมษายนจึงถูกเรียกว่าวันจักรีแต่เดิมเรียกว่าวันรำลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ครับ
ค่ะ
นะครับ
จักรีมาจากไหนคำว่าจักรี
ตำแหน่งท่านคือเจ้าพระยาจักรี
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับพอปราบดาภิเษกขึ้นเหมือน อยุธยามีราชวงศ์บ้านพลูหลวงราชวงศ์นู้นราชวงศ์นี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าราชวงศ์จักรีโดยใช้ชื่อตำแหน่งเจ้าพระยาจักรี
พระยาจักรี
ค่ะ
นะมาเป็น
แล้วพระมหากษัตริย์ศึกอะ
จริงๆเป็นตำแหน่งใหญ่กว่าอีกนะ
อ๋อ
มันจะเหมือนนี้ไง เหมือนเราเรียกพระเจ้าตากอะจริงๆตำแหน่งหลังสุดของท่านไม่ใช่พญาตากเป็นพญาวชิระปราการ
ฮะ
อืม
คือท่านเดิมเนี่ยท่านรั้งเมืองตากใช่ไหมฮะเป็นพญาตากแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวเอกทัตเนี่ยโปรดเกล้าให้ไปอยู่เมืองกำแพงเพชร
เออ
จึงเป็นพญาวชิระปราการวชิระแปลว่าเพชรปราการคือกำแพง
อืมอืมอืม
กำแพงเพชร แต่ยังไม่ทันได้ไป ข้าศึกก็มาประชิด
ฮะ
คนก็ยังเรียกท่านว่าพญาตาก
อ๋อ
แล้วเพิ่มเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็เรียกเป็นพระเจ้าตาก
ครับใช่
ทั้งที่ควรจะเป็นวชิระปราการนี่ก็เหมือนกันแทนที่จะเรียกเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็จะเรียกเจ้าพระยาจักรี
อ่า อืม
อืม
เพราะว่าขณะที่ท่านเป็นเจ้าพระยาจักรีเนี่ยท่านได้ทำสิ่งที่เป็นบารมีนะเป็นที่จดจำเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นคือการอัญเชิญพระแก้วมรกต
ครับ ครับ
มายังกรุงธนบุรีและในที่สุดท่านก็ทรงเลือกพระแก้วมรกตให้เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำแผ่นดินใหม่ก็คือกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
จึงชื่อกรุงรัตนโกสินทร์ไงรัตนะแปลว่าแก้วใช่ไหมโกสินทร์
ครับ
ค่ะ
คือพระอินทร์แก้วของพระอินทร์ก็คือพระแก้วมรกตเนี่ยพระอินทร์เป็นคนเอาหินก้อนนี้มาให้สลักเป็นพระแก้วมรกต
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
นะ มีอะไรจะถามอีก <laughs> วันพรุ่งนี้เนี่ยสำนักพระราชวัง
เอออ่า
โดย ในหลวงเนี่ยนะฮะมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเปิดให้สำนักพระราชวังเนี่ยเปิดปราสาทพระเทพบิดร
อืม
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปถวายบังคมบูรพมหากษัตริย์
อืม
9รัชกาลที่มีพระบรมรูปประดิษฐานอยู่ในนั้น
ครับ
นะครับ
ปราสาทพระเทพบิดรนี้อยู่ในพระบรมมหาราชวัง
อยู่ในวัดพระแก้ว
อยู่ในวัดพระ
ซึ่งวัดพระแก้วอยู่ในบริเวณของพระบรมมหาราชวังแต่ว่าอยู่เขตพระราชฐานชั้นนอก
อ้าวอ๋อ โอเคครับ ครับ
นะครับ เราก็จะเห็น องค์ที่ยืนตรงกลางเป็นประธานเลยนั่นนะคือรัชกาลที่1
ครับ
ค่ะ
นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วด้านหลังของท่านเนี่ยจึงจะเป็นรัชกาลที่2กับรัชกาลที่3 เป็นองค์สีทองเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับและที่เหลือจึงจะเป็นองค์รมดำเริ่มที่รัชกาลที่4ซึ่งจะอยู่ด้านหลังในภาพนี้จะมองไม่เห็นนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็มาเป็นรัชกาลที่5นะครับแล้วก็รัชกาลที่6ที่7ที่8ที่9ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ชัดๆที่เป็นองค์รมดำเนี่ยจะเป็นรัชกาลที่6ที่7ที่8ที่
ค่ะ
ครับ
9นะครับที่ท่านจะไม่เห็นในภาพนี้ก็คือรัชกาลที่4กับรัชกาลที่5นะครับเพราะว่าท่านอยู่ ในซุ้มนะด้านหลัง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าท่านไปถวายบังคมเนี่ยท่านจะเห็นหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ผมไปบ่อยแล้วเข้าไปนี่แบบว่า
ทำ ทำไมพระรูปของสามองค์แรกหนึ่งสองสามกับข้างหลังที่เป็นองค์ดำเนี่ยทำไมถึงต่างกัน
ตื้นตัน สามองค์แรก
ครับ
สร้างในสมัยรัชกาลที่5นะครับเดิมเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ ศิวาลัยมหาปราสาท อยู่อีกหลังหนึ่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังอยู่ในสวนขวาหรือสวนศิวาลัยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นรัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงทำเพื่อที่จะ รำลึกถึงบูรพมหากษัตริย์แล้วก็เหมือนธรรมเนียมที่พระราชวังของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็จะมี ปราสาทหลังหนึ่งที่ประดิษฐานรูปเคารพของบูรพมหากษัตริย์แต่ตอนนั้นเข้าใจว่าทำเป็นพระพุทธรูปหรือทำเป็นป้ายนะครับ จะมีก็แค่รูปของสมเด็จพระนเรศวร ซึ่งตอนกรุงแตกเนี่ยมีบันทึกว่า สมเด็จพระนเรศวรที่อยู่ในปราสาทหลังนั้นนะกระทืบพระบาท เป็นปาฏิหาริย์พี่นะครับ
อืมอืมอืม
รวมไปถึงว่าหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อครับ
อีกาบินมาเสียบ ยอด ข้างบนนพศูนย์ของวัดมหาธาตุอย่างนี้เป็นต้น
ครับครับ
นะ เพราะฉะนั้นรัชกาลที่5ก็ท่านก็สืบธรรมเนียมเดิมนะครับก็คือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระราชวงศ์ต่อ
รัชกาลที่ห้าทรงหล่อทั้งสามพระองค์หนึ่งสองสามเลย
จริงๆหล่อ4 ก็คือรวมรัชกาลที่4
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ด้วยนะครับแต่ว่ารัชกาลที่4เนี่ยทำแบบสมัยใหม่
ครับ ครับ
เพราะว่า ในยุครัชกาลที่ 4 มีการหล่อพระบรมรูปแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันอยู่ที่วัดบวร
ครับ
อืม
นะอยู่ในตำหนักเพชรเนี่ยเป็นองค์ดั้งเดิม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่ตรงลานเจดีย์อีกองค์หนึ่ง
ครับ
คือก่อนหน้านี้เราไม่มีธรรมเนียมการทำรูปเหมือน และการถ่ายรูป
ครับ
เพราะว่าถ้ามีพี่บุญยอดอยู่สองที่เนี่ยวิญญาณพี่จะงง ขวัญของพี่เนี่ยจะไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน
ค่ะ
คนโบราณเขาจึงไม่ถ่ายรูปเพราะเขากลัวขวัญเนี่ยจะไปอยู่ในรูป
อื
อ๋อ
ม
เขาจึงไม่ทำรูปเหมือนพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่าเดี๋ยวขวัญของพระเจ้าแผ่นดินจะไปอยู่ในรูปปั้น
ครับ รูปไหนล่ะอืม
รูปปั้นหรือรูปถ่ายรัชกาลที่4เนี่ยท่านเริ่มต้นสู้กับลัทธิล่าอาณานิคมด้วยการแปลงความคร่ำครึนี้
ครับ
ค่ะ
ให้เป็นที่ประจักษ์ว่างั้นถ่ายรูปฉัน
ค่ะ
อ่า
ท่านจึงแบบถ่ายรูปนะเป็นพระองค์แรกๆ
ครับ
ถ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็คือเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์แรกที่ถ่ายรูป
ก็ สมัยนั้นก็คงจะเพิ่งจะมีกล้องเกลิ้งนั่นแหละ
กล้องเข้ามาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่ 3แต่
อืม
อ๋อ
รัชกาลที่3เนี่ยท่านยังเคร่งในขนบโบราณนะครับก็ไม่ทำไม่ถ่ายนะครับแต่ปรากฏรูปบุคคลท่านหนึ่งที่สันนิษฐานก็ว่าน่าจะถ่ายช่วงปลายรัชกาลที่3ที่แรกกล้องเข้ามาเป็นขุนนางธรรมดา
ยัง อืมครับ ครับ
อืม
นะครับพอรัชกาลที่4บอกให้ถ่ายรูปฉันเลย
อืม
อืม
แล้วก็ส่งไปยังควีนอังกฤษส่งไปฝรั่งเศสส่งไปอย่างนี้เพราะว่าเวลาเขาส่งมาเขามี
อ๋อก็เลย เริ่มมี อ่
ค่ะ
มันคือการถามว่าแล้วเธอมีไหมมัน
า
อืม
คือถามความทันสมัยของสยามไง รัชกาลที่4ท่านก็ ต้องให้รู้ว่าสยามเราไม่ล้าสมัยไง
เนี่ย
ท่าน
อืม
ครับ
ก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้เ
อ่า ครับ
ค่ะ
ขียนเป็นภาษาอังกฤษข้างหลังไปด้วย
โอ้
นะครับ
อืม
ครับ
ให้รู้ซะบ้าง
ค่ะ
แล้วองค์หนึ่งสองสามจะ
เพราะนั้นรุ่นรัชกาลที่ 4เนี่ยจึงมีพระบรมรูปแล้วนะครับ
อ่า อ่า
เป็นพระ เล่าเกร็ดให้ฟังหน่อยหนึ่งเรามีซอยเยอะเราเลี้ยวเข้าซอยได้นะฮะ
ค่ะ
รูปเหมือนแรกที่ของรัชกาลที่4เนี่ยให้ฝรั่งเศสทำพี่
ฮะ
ถ่ายรูปไปให้แล้วมันทำมาไม่เหมือน
อ๋อให้เขาทำ
เป็นรูปปั้นเหรอเป็นรูปปั้นไม่เหมือนอ่า
เป็นรูปปั้นเป็นรูปปั้นไม่เหมือนฮะหน้าเป็นฝรั่งเลยนะครับก็เลยให้หลวงเทพรจนาทำใหม่
อ่า อ๋อ
เหมือน
อืม
ทำต้นแบบเสร็จแล้วพอจะทำของจริงในที่ประชุมขุนนางคัดค้านหมด
ทำไมคะ
โหวตไม่ผ่าน
เพราะ
เพราะการจะทำรูปหล่อสำริดแบบนี้ต้องเอาพระเจ้าแผ่นดินเข้าเผาไฟ
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าปั้นดิน
พี่นึกออกมาว่าไอ้รูป
ความ
เสร็จ
ต้นแบบที่ปั้นแล้วเนี่ยจะต้องหล่อแล้วเอาเข้าเผาไฟ
อ่า ค่ะ
ไม่ดีเป็นเหมือนกับ
เหมือนเราถวายพระเพลิงพระเจ้าแผ่นดิน
อ่าไม่ดี
อื
ครับ
ก็เลยไม่ได้ทำ
ม
อ๋อ
อืม
และต่อมารัชกาลที่4ก็แสดงพระองค์ว่าท่านไม่ได้ถือสาเรื่องนี้แล้วนะครับจึงได้มีรูปของรัชกาลที่4แบบเหมือนจริง
อืม
และรูปรัชกาลที่4เนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านสูงแค่ไหนท่านหน้าตาเป็นอย่างไรเพราะทำในขณะที่ท่านยังมีพระชนชีพ
อืม
จึงทำเป็นแบบฝรั่งไงรมดำ
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
นะเป็นรูปต้นๆแต่ว่าที่อยู่ในปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่5
ทีนี้แล้วจะที่จะถามคือองค์ที่หนึ่งสองสามรัชกาลที่หนึ่งสองสามซึ่งไม่ได้ไม่มีเสื้อผ้าด้วยเนี่ยไม่มีเสื้อ
ค่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยก็ต้องมีเป็นการจินตนาการใช่ไหมว่า
รัชกาลที่ 5 เนี่ยท่านไม่เคยเห็น
หน้าตาจะเป็น อ่า
ไม่เคยเห็นรัชกาลที่1ไม่เคยเห็นรัชกาลที่2ไม่เคยเห็นรัชกาลที่
อืม อืม
ครับ
3ถ้าพี่ไปเที่ยววัดโพเนี่ยจะมีเจดีย์ชื่อเจดีย์4รัชกาล
ค่ะ
คือเจดีย์รัชกาลที่1ที่2ที่3ที่4แล้วรัชกาลที่4ก็รับสั่งไว้ว่าไม่ต้องสร้างแล้วนะ เพราะว่ามีเพียง4องค์นี้เท่านั้นที่เห็นกัน
อืม
นั่นแปลว่ารัชกาลที่5ท่านไม่เคยเห็น
อ๋อ
ครับ
รัชกาลที่1ก็ไม่ทันกันละนะครับเพราะนั้นพอเป็นรูปรัชกาลที่4ทำได้นะรัชกาลที่5ก็เคยเห็นพ่อ
ครับ ครับ
นะโตมากับพ่อ
เออ
ขุนน้ำขุนนางศิลปินจิตรกรอะไรต่างเห็นหมดรูปถ่ายก็มีอะไรก็มีนะครับจึงออกมาเหมือนเป๊ะความสูงเท่าเป๊ะนะครับพอเป็นรัชกาลที่3เนี่ยนะคนที่ยังเป็นข้าราชการสมัยรัชกาลที่3ให้ปากคำได้เยอะแล้วก็ช่วยกันดูว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
ครับ อ่า
ได้
อ่าครับ
รัชกาลที่2ก็เหมือนกันข้าราชการเก่ายังอยู่เยอะจำได้ช่วยดูเหมือน พอถึงรัชกาลที่1เนี่ย เหลืออยู่4คนพี่ แก แบบ ง่อมเลย
โอ้
อืม
4คนเท่านั้นที่รัชกาลที่5ให้ตามหา
ที่จะมาให้ปากคำได้
รวบรวมได้ว่ารัชกาลที่1เนี่ยท่านทรงมีส่วนสูงเท่าไหร่หน้าตาเป็นอย่างไร
อ่า อ่า ครับใช่
แล้วคนแก่ให้การนะพี่
อืม
ครับ
นะ
ก็คงจะชัดเจนมาก
ไม่ฮะไม่ฮะ
คิดได้ชัดเจน ก็ต้องค่อยๆอ่ะค่อยๆเออ
ครับ บทสรุปที่ได้มาก็คือว่ารัชกาลที่3เนี่ย
เออ
เหมือนรัชกาลที่1มาก
อ๋อก็มีเขาแล้วสิ
วิธีการจึงให้ช่างทำรัชกาลที่3ที่ทรงพระชราภาพ
อ่า เออ
ก็จะกลายเป็นรัชกาลที่ 1จบ
อื ม
เออ
<laughs> เพราะว่าทั้ง4ท่านที่เหลืออยู่ที่อายุมากเนี่ยสามารถบรรยายได้แต่เพียงว่ารัชกาลที่3เนี่ยเหมือนรัชกาลที่1มาก
ค่ะ
อืมโอ้
ดังนั้นถ้าจะทำรัชกาลที่1ก็ดูจากรัชกาลที่3ก็แล้วกัน
อืม
ทีนี้ท่านมีพระชนมายุมากกว่าใช่ไหมครับก็เลยต้องทำให้ดูพระชราภาพมากกว่า
ครับ ครับก็โอเคก็เป็นความชาญฉลาดของของในยุคนั้นใช่ไหม
ของช่าง ในที่สุดเนี่ยก็เลยแยก3พระองค์ที่ไม่เคยเห็นเนี่ยเ
ฮะ ครับ
อืม
ป็นสีทองกะไหล่ทอง
กระไหลทองอืม
กะไหล่ทองคือเอาทองไปเปียก
ครับ
นะเอาไปทองหลอมให้เป็นน้ำเหลวแล้วก็เอามาอาบ
อ่า
นะก็จะเหมือนเป็นผิวสีทอง
ครับ
ส่วนองค์อื่นๆจึงเป็นรมดำ
ค่ะ
อืม
นะฮะมันตอนแรกเนี่ยก็จะมีแค่4องค์ก็คือรัชกาลที่1ที่2ที่3ที่4อยู่ในศิวาลัยมหาปราสาท
อืม
พอถึงรัชกาลที่6เนี่ยท่านจึงได้อัญเชิญมาอยู่ที่ปราสาทพระเทพบิดร
ค่ะ
ซึ่งเดิมชื่อพุทธปรางปราสาทรัชกาลที่4เป็นคนสร้างและตั้งใจว่าสร้างเพื่อจะอัญเชิญพระแก้วมรกตออกจากโบสถ์วัดพระแก้วมาอยู่ในพุทธปรางปราสาทนี้ พอถึงรัชกาลที่5ท่านมองว่าพุทธปรางปราสาทคับแคบเหลือเกินนะ
ครับ
จะทำการพระราชพิธีใดก็ไม่สะดวก
อืม
เพราะนั้นจึงเปลี่ยนเป็น ปราสาทพระเทพบิดรดีกว่านะจึงไปอัญเชิญพระบรมรูปมานะครับ
ค่ะ อืมมีคุณผู้ชมหลายท่านอยากจะให้พี่ปูเล่าเรื่องครุยหายไป
อ่า อ้าวเนี่ยกำลังจะถามเนี่ยที่บอกว่า
เพราะฉะนั้น
หนึ่งสองสามไม่ได้
ทั้งสามรูปในรัชกาลที่1 2ที่3เนี่ย
กลับมาที่ภาพ
นุ่งผ้าอย่างเดียว
ในปราสาทอีกที
จึงนุ่งผ้านุ่งอย่างเดียว
ค่
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีเสื้อไม่มีฉลองพระองค์นะครับซึ่งจริงๆอาจารย์กบเล่าไปในเทปวันก่อนแล้วไปดูย้อนหลังได้นะฮะแต่จะเล่านิดเดียวนะฮะสั้นๆว่ามันเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยเพราะว่าครุยทองที่สวมเนี่ยนะครับมันหายไปหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ะ ค่ะ
อื
นะฮะคณะราษฎรก็เลยรับบาปในเรื่องนี้ไป
ม ทั้งสามองค์เลยเหรอ
หายไปเลย3 องค์เพราะตอนนั้นนะเขาไปเจ้ากี้เจ้าการในพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วกันเยอะแยะมากเลยที่วังหน้าก็เข้าไปนะคณะราษฎรเนี่ยยกพระพุทธสิหิงค์วังหน้าเนี่ยจะให้ไปเป็นพระประธานที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุบางเขน
ครุยสามทั้งสามองค์เลยโอ้ ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นวัดของคณะราษฎร
อืม
วัดประชาธิปไตย
อืม
แรกเริ่มจะให้ชื่อวัดประชาธิปไตยนะพี่
โอ้โหเหรออืม
แล้วกลายเป็นวัดมหาธาตุบางเขนเพราะนั้นครุยท่านจึงหายไป
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ยังไม่มีการทำถวาย
ครุยซึ่งต้องสร้างมาในสมัยรัชกาลที
ที่ 5ครั่
สี่ ที่
ห้า
บที่5ที่ท่านทำรูปพร้อมทั้งทำครุยถวาย
ห้า ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อืมนะ
เนี่ยถ้าพรุ่งนี้ใครไปถวายบังคมก็จะได้เห็นครบนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณมากเลยไปหาภาพมาได้ดีมาก
ขอบคุณมากในรัชกาลที่ 1ที่2ที่
ครับ
3นะครับ
ค่ะ
นะครับ
บางท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเซฟคลิป
แต่พรุ่งนี้
ครับ
นี้เอาไว้เลย
เปิดถึงเที่ยงนะครับ8
อ่า
โมงเช้าถึงเที่ยงเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยเตรียมรับเสด็จในหลวงพระราชินีท่านจะเสด็จพระราชดำเนินไปทำพิธีบวงสรวงสักการะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะ
นี่โอ้ฉลองครุยนะ
ฉลองพระองค์ครุย
โอ้โห ถ้ายังอยู่นี่ต้องทรงคุณค่ามากประวัติศาสตร์เลยล่ะนะ
ก็สมัยรัชกาลที่5ยังอยู่ไงมันถึงมีรูปนะฮะ
ฮะ อ๋อครับ
จริงๆจะมีรูปตอนที่ พระบรมรูปทั้งหมดยังมีฉลองพระองค์ครุยด้วยนะครับเนี่ยก็หายไป
แล้วเราไปอยู่ที่ไหน
แต่ว่าในทางวิชาการก็ยังไม่ได้ปักปรักปรำว่าคณะราษฎรเอาไปโดยตรงนะครับเป็นเพียงการสันนิษฐาน
อ่า โดยทางวิชาการว่าอย่างนั้นโดย
ค่ะ
ครับ
ทางชาวบ้านว่ายังไง
เชื่อ
<laughs> แม
เชื่อไป
คำเดียว
่
แล้ว
สั้นๆจบนะชาวบ้านเชื่อ
แม่
ค่ะ
เออครับ
ก็ต้องเป็นพวกมันนี่แหละ
ครับ
อ่า
มันล้มล้างสถาบันนี่
อ่าใช่ไหมก็เอานู่นเอานี่ไป
สมบัติเจ้ามันก็เอาไปกันเยอะแยะโฉนดที่ดงที่ดินมันก็เอาไปครองกันซื้อกันถูกๆแล้วบางทีก็ยึดไปเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ฮะ
อ้าว
เยอะครับ
วันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมที่มีโอกาสที่จะได้ไปที่ ปราสาทพระเทพบิดรนะครับ
ภายในวัดพระแก้วนะครับ
ท่านก็เอามือถือเปิด YouTube เนี่ย <laughs> รายการข่าวค่ำแล้วก็ฟังบรรยายไปด้วย
ใช่ แต่พอเข้าตัวปราสาทแล้วเขาไม่ให้เปิด
เอาแบบเขา
อื
นะครับ
ไม่ให้เปิด
ม
เข้าไปก็ได้แต่ถวายบังคมถ่ายรูปไม่ได้ด้านใน
อ้าว ครับ
ค่ะ
ปราสาทนะครับแล้วก็แต่งกายสุภาพแบบเข้าเฝ้าอะครับ
อืมครับ
ค่ะ
นะฮะ
ยังไงฮะคือต้องยังไง
สุภาพสตรีเมื่อก่อนไม่ให้สวมกางเกงเดี๋ยวนี้ให้สวมกางเกงได้แล้วรองเท้าหุ้มส้น
ครับ
แขนกุดไม่ได้แขนขาสั้นแขนสั้นไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ
ค่ะ
แขน
เดี๋ยวนี้ก็อนุโลมให้เยอะคือให้แต่งกายสุภาพ
ก็เหมือนไปราชการน่ะ
สุภาพกางเกงได้แต่ว่าอย่าใส่เสื้อแขนสั้นแขนกุด
นะฮะ ผู้หญิงใส่กางเกงได้แต่ห้ามเป็นกางเกงยีน
ห้ามเป็นกางเกง
ต้อง
เป็น
ยีน
เป็นผ้า
กางเกงผ้านะครับแล้วก็
อ๋อ และอย่าขาสั้นแน่นอน
ขา ต้องขายาว
ขายาวนะครับ
รองเท้าหุ้มส้น
ครับ ครับอืม
นะครับ ตอนหลังก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสเรื่องรองเท้าแล้วเพราะว่าต้องถอดรองเท้าตอนเดินขึ้นไปที่ปราสาทนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะ
ก็เป็นที่ที่น่าชื่นใจนะน่าติดตามมาก
ค่ะ
คือมันเป็นรากเหง้าของประเทศนะครับ
ค่ะ
คือบูรพมหากษัตริย์เหล่านี้ได้พัฒนาบ้านเมืองของเรามานะครับพอมีรัชกาลที่1เนี่ยท่านทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมีบางคนถามว่า
อืม
เห็นอะไรแล้วจะทำให้นึกถึงรัชกาลที่1ได้บ้าง ก็เห็นพระบรมมหาราชวังไง
อ่าใช่ครับ
อันนั้นเริ่มโดยรัชกาลที่1แต่พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
จนมาสร้างหลังสุดก็รัชกาลที่9เนี่ยสร้างพระที่นั่งบางหลังขึ้นมาเช่นพระที่นั่งบรมราชสถิตนะเนี่ยก็มาสร้างยกตอนรัชกาลที่9นะครับก็มีสร้างมีรื้อมีสร้างมีรื้อมาจนทุกรัชกาลแล้วก็กลายเป็น สัญลักษณ์ของประเทศไทย
ครับ
เวลาทำเรื่องการท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ย วัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังคือสินค้าที่ดีที่สุด
เนอะแน่นอนครับ
คือ
ประวัติศาสตร์
destination
อ่า
เป้าหมายของนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะมาเที่ยวในด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับถ้าเป็นเป้าหมายด้านธรรมชาติก็จะเป็นภูเก็ต
อ่า
พังงากระบี่พัทยา
กรุงเทพก็จุดเช็คอินก็ต้องมาที่พระราชวัง
ใช่ ใช่ทุกคนจะไม่พลาด
สะพานพุทธเราเป็นสัญลักษณ์รัชกาลที่หนึ่งไหม
สะพานพุทธเนี่ย
อันนี้ขอโทษทีนะไม่คิดไม่ทันจริงอ่ะ
เป็นคำถามที่ดี
ก็ทำก็สะพานเอารัชกาลที่หนึ่งสะพานพุทธไง
เพราะว่าเวลาวันจักรีเนี่ยหน่วยงานราชการจะไปถวายพวงมาลา
ใช่ใช่พระบรมราชานุสาวรีย์
ที่สะพานพุทธเพราะว่าพระบรมราชานุ
ค่ะ
ครับ
สาวรีย์รัชกาลที่1อยู่ที่นั่นนะครับอันนี้เป็นพระราชดำริของรัชกาลที่
อ่า โอ้
7นะครับ
ครับ
เนื่องจากท่านทรงเห็นว่า วันรำลึก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยมันไม่มีสถานที่ให้คนไปได้แสดงความกตัญญูกตเวทีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ อืม
บวกกับว่าสมัยการที่7เนี่ยกรุงเทพครบ150ปีพี่
อ๋อครับ
เวลาจัดฉลองบ้านฉลองเมืองเนี่ยเขาจะทำทีละกึ่งศตวรรษ
ครับ
พอรัชกาลที่1ตั้งกรุงเทพในสมัยรัชกาลที่3กรุงเทพครบ50ปี
อ่าครับ
ก็มีงานฉลองครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
สมัยรัชกาลที่5กรุงเทพครบ100ปีก็จัดฉลองอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่7กรุงเทพครบ150ปีก็จัดฉลองอีกครั้งหนึ่งนะจึงได้เกิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
มูลเหตุสืบเนื่องมาจากตอนตั้งศาลหลักเมืองครับ
ค่ะ
ยังไงครับ
ตอนรัชกาลที่1ตั้งศาลหลักเมืองเนี่ยขณะทำพิธีนะฮะทำพิธีก็เริ่มตั้งแต่ขุดหลุมกรุผ้าขาวโปรยใบไม้มงคล9ชนิดเช่นใบขนุน ใบทองใบเงินใบนาคทองพันช่าง คูณนะครับ
อืม
ใบยออะไรเงี้ยที่เป็นมงคลนามยกยอนะนิยมนะครับเงินทองนาคอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เอาดินจากสี่ทิศนะอุดรบุรพาทักษิณประจิมเนี่ยมาปั้นเป็นก้อนกลมเหมือนลูกนิมิตนะแล้วก็หย่อนลงไปแล้วก็แผ่นศิลาฤกษ์วางนะครับแล้วก็โปรยแก้วนะนพรัตน์คืออัญมณี9สีลงไปหลังจากนั้นจึงจะอัญเชิญตัวเสาหลักเมืองเนี่ยลงหลุม ขณะที่เสาหลักเมืองเคลื่อนลงหลุมเนี่ยปรากฏว่ามันมีงูน้อย4ตัว
อืม
งูน้อย
อยู่ในหลุมนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะหยุดอะไรก็ไม่ทันแล้วตัวเสาหลักเมืองก็เลยต้องหย่อนลงไป
ครับ
ที่ประชุมขุนนางโหราจารย์ทั้งหลายก็บอกว่าเป็นอวมงคลนิมิต
อืม
แต่ในจังหวะนั้นนะมันหยุดไม่ได้เพราะว่าฤกษ์มันถูกกำหนดแล้ว
ค่ะ
พราหมณ์อ่านโองการแล้วพระสวดแล้วนะครับมันขั้นตอนมันมาหมดแล้วนะครับจึงต้องมาแก้กันทีหลัง
อืม
ทีนี้มันมีเสียงเล่าลือว่าไอ้อวมงคลนิมิตอันนั้นน่ะ มันทำให้ราชวงศ์จักรีเนี่ยจะอยู่ได้แค่150ปี
อืม
ซึ่งมัน มาตรงกับรัชกาลที่7พอดีไงพี่
ค่ะ
ที่ต้องฉลองพระนคร150ปี
ครับ
อืม
นะทีนี้ตอนรัชกาลที่4ท่านขึ้นครองราชย์แล้วท่านยกเสาหลักเมืองใหม่เนี่ย ท่านบอกว่าท่านแก้ดวงละ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเนี่ยคือต้องทำสะพานเชื่อม
อืม
ระหว่างฝั่งกรุงเทพกับฝั่งกรุงธนบุรี
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่ได้ทำกันมานะครับ
อ๋อครับ
รัชกาลที่7เนี่ยจึงให้ทำสะพานเชื่อม
ครับ
กรุงเทพกับกรุงธนบุรี
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็ทำพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่1แล้วก็เรียกสะพานนั้นว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้า
ครับ
อืม
สะพานพุทธจึงเกิดขึ้น
อืม
จึงมีลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ให้หน่วยงานราชการข้าราชการประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้ไปถวายพวงมาลารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณกันในวันที่6เมษายน
อืม
ค่ะ
ที่ปากคลองตลาด
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พระบรมราชานุสาวรีย์นั้นก็ออกแบบโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรี
โอ้
นะครับ ซึ่งเป็นศิลปินเอก
ค่ะ
อืม
ชาวต่างชาติของแผ่นดินไทยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่บางเราไม่รู้จริงๆแล้วเราก็
ค่ะ
อ่านไปก็อาจจะงงๆไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั้น
ครับ งั้นถ้าจะเห็นอะไรแล้ว
เวลาฟังแล้วเข้าใจง่ายไงเออเนาะ
นึกถึงรัชกาลที่1เห็นศาลหลักเมืองเห็นพระบรมมหาราชวังเห็นวัดพระแก้วเห็น
ครับครับ
ค่ะ
สะพานพุทธก็นึกถึงได้แม้จะสร้างโดยรัชกาลที่
อ่
7 ตอนรั
ค่ะ
า
ชกาลที่7จะไปเปิดสะพานพุทธนะพี่มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าวันนั้นเนี่ยจะมีการจับกุมท่านแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม
อ๋อ
มันมีข่าวกระฉ่อนมาก่อนหน้านั้นแล้วว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
มุ่งหมายจะเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วจะใช้วันที่รัชกาลที่7เสด็จออกนอกพระบรมมหาราชวังเนี่ยจับท่าน
อืม
และประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครอง
วันที่ไปทรงเปิด
ทรงเปิดสะพานพุทธและพระบรมราชานุสาวรีย์นี้
พุธเนี่ย วันที่ 6 เมษาไหม
ใช่ครับ
6 เมษามีข่าวนี้แล้ว
แล้วมาเปลี่ยนแปลงการปกครองที่มิถุนา
แล้วก็มา มิถุนา
2475 ใช่ไหม
โอ้ ก็ไม่ได้ก็ไม่นานนักนะ
ก็ไม่นานคือข่าวลือมีมาก่อนหน้านั้นสักระยะหนึ่งแล้ว
ก็ไม่นาน ไม่นาน
อืม
แต่ว่ารัชกาลที่7ท่านประกาศว่า มันเป็นวาระสำคัญของบ้านเมือง
อืม
นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรม150 ปีกรุงรัตนโกสินทร์
ท่านไม่กลัวเหมือนกับว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเกรงอะไร
ท่านไป ไม่ต้องห่วงนะก็คือประมาณว่าถ้ามันจะเกิดก็ให้มันเกิด
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหน้าที่เรา คือการต้องทำสิ่งนี้
ครับ
เพื่อให้ประชาชนให้บ้านเมืองเนี่ยมีขวัญกำลังใจในวาระครบรอบ150 ปีทุกอย่างต้องเดินไป
นะ
จะไม่เอาความกลัวของตัวเองมาทำให้ทุกอย่างเนี่ยหยุดชะงัก
อืม
ก็ไป แล้วก็ไม่เกิดอะไรเพราะว่าคนทราบข่าวไปกันเต็มเลยพี่
ครับ
ค่ะ
แล้วใครจะกล้าจับ <laughs> ใครจะไปจับพระองค์ได้ยังไง
นะ ประชาชนไปเยอะมากเลยใครจะกล้าใช่ไหมฮะนะ
อืม
ครับ
นั่นคือความรักความผูกพันของสถาบันกับประชาชน
ค่ะ อืม
มันทำให้
ครับ
ค่ะ
บ้านเมืองเราค่อยๆผ่านเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆมาได้นะครับ
ค่ะ